สวัสดีค่ะ Health Connect ในครั้งนี้ค่ะ มีข่าวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดค่ะ สร้างผลกระทบให้กับทุกๆคนที่อยู่ในทุกพื้นที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหนก็ตาม ประเทศไทยก็จะมีแรงงานต่างด้าวเยอะ เกิดผลกระทบกับพวกเขาเยอะไม่น้อยกว่าคนไทยเลยนะคะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กับภาคีเครือข่ายค่ะ ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ฝึกอบรมให้พระนิสิตเมียนมาได้ทำคลิปวิดีโอค่ะ เพื่อจะได้ผลิตคลิปวิดีโอ สื่อสารออกไปเพื่อสร้างความรู้และกำลังใจให้กับผู้ที่เป็นแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาในพื้นที่ประเทศไทยค่ะ จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานข้ามชาติในอำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครช่วงที่ผ่านมา ประชาชนสับสนตื่นตระหนกและหวาดกลัว ซึ่งอาจจะนำไปสู่การตีตราแรงงานข้ามชาติ ทำให้แรงงานข้ามชาติถูกผลักดันออกนอกระบบ การควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ไทย พี บี เอส และภาคีสุขภาพพระสงฆ์จัดอบรมพัฒนาพระนิสิตจิตอาสาชาวเมียนมา เพื่อสร้างเสริมฟื้นฟูสุขภาวะต่อแรงงานต่างชาติที่ถูกผลกระทบโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในวันนี้เองเนี่ยหลายๆองค์กรที่ร่วมกับมมหาจุฬานะครับจัดเอ่อเรียกว่าวันนี้เป็น อบรมเชิงปฏิบัติการนะครับในการที่จะส่งเสริมให้พระเนี่ยมีบทบาท ทั้งดูแลสุขภาพของพระพระสงฆ์เองนะครับแล้วก็ช่วยในการดูแลสุขภาพของชุมชนรอบๆวัดทุนที่เราเคยทำเรื่องนี้นะ กับแรงงานเมียนมา โดยเฉพาะกับเรื่องโควิดในช่วงที่กำลังเกิดการเอ่อ เรียกว่าแพร่แพร่ระบาดระลอกใหม่เนี่ยนะครับน่าจะมาใช้ประโยชน์ในการที่จะ ทำอย่างไรให้บทบาทพระสงฆ์ของเมียนมานะครับเข้ามาช่วยสนับสนุน ลดการกระจายนะ <coughs> ช่วยให้แรงงานเมียนมาเองเนี่ยมี ความรู้ที่จะดูแลป้องกันตัวเองครอบครัวได้ดีขึ้นสื่อที่เรามีอยู่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับก็เอามาเอามาใช้ในวันนี้ด้วยในเวิร์กช็อปครั้งนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าทางพระเองซึ่งเขามีภาษา ของเขานะครับที่ลึกซึ้งกว่าพวกเราเนี่ยนะครับ เอาไปดัดแปลงทำเป็นชุดสื่อของเขาเองวันนี้มาห้าสิบรูปเนี่ยแต่ท่านก็มีเครือข่ายของท่านที่จะไปเผยแพร่ต่อได้ ก็น่าจะช่วยในการที่จะสื่อสารให้กับ คนเมียนมาในเมืองไทยเนี่ยนะครับได้ได้เข้าใจโควิด สิบเก้า คืออะไรนะครับจะป้องกันได้อย่างไรเอ๊ะถ้าเกิดพูด พบแล้วมีมีเชื้ออยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับขอให้เขาอย่าเคลื่อนย้ายนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันตัวเขาเองด้วยและป้องกันคนในประเทศไทยด้วยให้เข้าใจแล้วก็ทำอย่างไรให้ลดการแพร่กระจายได้ที่สุดจริงๆตอนนี้ก็สถานการณ์ที่สมุทรสาครก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการเติมความรู้ตรงนี้เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยให้ป้องกันได้ระยะยาวก็จะเอาสื่อที่เราเคยมีนี่นะครับมา มา มาแนะนำให้เขารู้จัก แล้วก็จริงๆมันก็คือเป็นเป็นความรู้พื้นฐานแหละแต่ว่ามันอาจจะมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่ที่พระกับชาวเมียนมาเองเขาอาจจะรู้ลึกซึ้งกว่าเราหลังจากเวิร์กช็อปวันนี้จริงๆเราคุยกันอยู่ว่าน่าจะมีพี่เลี้ยงที่จะคอยแนะนำเขาต่อด้วยนะครับ
นอกจากนี้พระนิสิตที่ได้รับการอบรมจะช่วยเป็นล่ามแปลภาษาสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อ ทำไทม์ไลน์และให้ความรู้การป้องกันการดูแลสุขภาพกับแรงงานเมียนมา ตลอดจนนำธรรมะช่วยด้านจิตใจ และยังถือว่าเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในการเฝ้าระวังช่วยเหลือป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ของแรงงานข้ามชาติด้วย
นิสิตของเราที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ย majority คือส่วนมากกลายเป็นนิสิตพม่า เราก็เลยจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ได้ นั่นก็คือจะได้นิมนต์นิสิตโดยเฉพาะนิสิตพม่าเนี่ยเข้ามาร่วมเวิร์กช็อปเราต้องการจะทำสื่อว่าจะทำอย่างไรที่จะได้ ช่วยคนพม่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้นิสิตพม่าซึ่งใช้ภาษาพม่าเนี่ยนะ ก็ไปสื่อกับคนพม่าที่เขาทำงานอยู่ ในประเทศไทย เพื่อต้องการให้รู้นโยบายของประเทศไทย ที่มีต่อแรงงานข้ามชาติ ก็คือจะโฟกัสไปที่คนพม่านะที่อาศัยอยู่ที่สมุทรสาครเป็นหลัก เราก็มาตกลงกันเบื้องต้นว่าเราผลิตสื่อดีกว่า สื่อที่ช่วยให้เขา ได้รู้ เราโฟกัสไปที่เรื่องของ สุขภาพจิต เราก็อาศัยทางพระเข้าช่วย โดยเฉพาะพระที่รู้ภาษาพม่าร่วมกับทางสช สปสช สสส และสท อะไรเหล่านี้เป็นต้น
การอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ เน้นการสอน การแนะนำช่องทางการเข้าถึงสื่อ การผลิตสื่อ โดยให้พระนิสิตเมียนมาผลิตคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อเผยแพร่ทาง YouTube Facebook ด้วยเป้าหมายก็คือ ให้พระสงฆ์เป็นที่พึ่งทางใจและส่งต่อกำลังใจให้แก่แรงงานชาวเมียนมาในประเทศไทย การอบรมให้พระนิสิตมีความรู้ได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างและฟื้นฟูสุขภาวะทางจิตและปัญญาให้กับแรงงานเมียนมา เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอด และช่วยเหลือพี่น้องแรงงานข้ามชาติให้รอดพ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปได้ ในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะ เราทุกคนก็ต้องช่วยกันค่ะ ไม่มีเรื่องการแบ่งเชื้อชาติหรือสัญชาตินะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วได้รับผลประโยชน์ร่วมกันอย่างแน่นอนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับ Health Connect นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ